ครับ สวัสดีครับ โอ้โห ครับ ก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ในกลุ่ม Together Group ของเรานะครับ ที่จะมาคุยเรื่องราวของธุรกิจ เครือข่ายแห่งอนาคตนะครับ ธุรกิจ aimstar Network นะครับ วันนี้เป็น aimstar Network Opportunity นะครับ ซึ่งว่าในเรื่องราวของ aimstar Network นะครับ ผมว่าเป็นโอกาสมากๆเลยสำหรับผู้คนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ในสภาวะสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ จริงไหมครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้รู้จักก่อนว่าที่มาที่ไปของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นจากเจ้าของบริษัทของเรานะครับ ทันตแพทย์หญิงรภาวัชรศรีโรจน์นะครับ ประธานผู้ก่อตั้งบริษัท aimstar นะครับ ท่านเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจหญิงที่มีประสบการณ์ในธุรกิจเนี่ยมากมายหลายสิบธุรกิจเลย แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าท่านเนี่ยได้เห็นความสวยงามในธุรกิจเครือข่าย แล้วท่านก็เลยเปิดบริษัท aimstar ขึ้นมาเพื่อให้เป็นโอกาสสำหรับคนไทยนะครับ แล้วท่านก็ได้เชิญท่านนะครับนายแพทย์พนินทร์ชนเลอเกียรตินะครับมาเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ ท่านเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเครือข่ายกว่า ยี่สิบ ปี แล้วเคยประสบความสำเร็จระดับสูงกับบริษัทอันดับหนึ่งของโลกมาด้วยนะครับ ปัจจุบันท่านก็ได้เอาความรู้ตรงนี้มาถ่ายทอดให้กับพวกเรานะครับ ในการสร้างธุรกิจอย่างถูกต้องและมั่นคงนะครับ บริษัท aimstar Network เองเนี่ยนะครับตัวสาขาสำนักงานใหญ่เนี่ยเราอยู่ที่อาคารปาร์คเพลินจิตนะครับ ที่เรากำลังนั่งกันอยู่นี้แหละครับ ที่สุขุมวิทซอยหนึ่งนะครับ แล้วก็นอกจากที่นี่เนี่ยเป็นตึกของคุณหมอเองแล้วเนี่ยนะครับท่านก็ยังมีสาขาอีกหลายที่เลย ทั้งหาดใหญ่เชียงใหม่ โคราชสระแก้ว นครศรีธรรมราช ชลบุรีนะครับ และที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ที่พนมเปญด้วยนะ นี่คือภาพของสาขาต่างๆนะครับ แล้วก็สาขาโตเกียวเนี่ยผมก็ไปมาแล้วนะ อยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีคินจิโจเลยนะครับ ท่านก็สามารถลงรถใต้ดินปุ๊บ ยูเทิร์นกลับมาถึงบริษัทเราเลย สุดยอดมากๆที่นั่นนะครับ เดินทางสะดวก นะครับคราวนี้ aimstar Network เองเนี่ยนะครับ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจนี้เนี่ยนะครับ แบบการตลาดแบบเครือข่ายนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยนะครับ ที่อาจจะยังเอ๊ะการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยนะครับ ผมก็ขออนุญาตในการนำเสนอข้อมูลตรงนี้นิดนึงว่าจริงๆการตลาดทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เวลาที่เราซื้อสินค้าใช่ไหมครับ มันจะต้องมีผู้ผลิตก่อน ผู้ผลิตเนี่ยเขาจะมีต้นทุนของเขาบวกค่าใช้จ่ายบวกกำไรที่เขาต้องการแล้วเนี่ยก็จะเป็นราคาที่เขาตั้งไว้ แล้วเขาก็ต้องเสียค่าโฆษณา นะครับ แล้วก็ต้องมีกำไรค้าส่งสำหรับคนที่เป็นยี่ปั๊ว แล้วก็มีกำไรค้าปลีกสำหรับร้านค้าปลีก เวลาเราไปซื้อสินค้าปุ๊บ เราซื้อหนึ่งร้อยบาท หกสิบบาทจะอยู่ในกระบวนการ ระหว่างผู้ผลิตมาถึงผู้บริโภคเราเรียกว่าค่าการตลาด จริงๆตัวต้นทุนวัตถุดิบไม่เท่าไหร่ แต่ว่ากว่าจะมาถึงเราเนี่ยครับ มันจะต้องเดินทางนะ ตรงนี้มันจะเสียค่าเดินทางเยอะจริงไหมฮะ ก็ทั้งโฆษณาทั้งค้าส่งค้าปลีกด้วย นะครับทำให้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนก็พยายามที่จะคัดสรรเลือกซื้อสินค้าครับ แต่ว่าการซื้อสินค้าเนี่ยแบบราคาถูกที่เรานิยมกันไหมฮะ นิยมไหมฮะ ซื้อถูก ซื้อถูกกับซื้อแพงอยากได้แบบไหนครับ ซื้อถูกกับแพงเนี่ยอันไหนทำให้เรารวยฮะ อ๋อมีมีทะเลาะกันด้วย <laughs> จะถูกหรือแพงเงินในกระเป๋าเราก็ลดลงอยู่ดีจริงไหม ถามว่าเราซื้อราคาถูกลงเนี่ยเจ้าของขาดทุนไหมครับ เขากำไรอยู่แล้วจริงไหมบางครั้งผมยังนั่งนึกเลยว่าเอ๊ะเขาเขียนว่าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบวกขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเปล่าแล้วมาลดให้เราอีกทีนึงจริงๆเขาก็ต้องได้กำไรจริงไหมฮะงั้นยังไงเราจะซื้อถูกซื้อแพงเขาก็กำไรอยู่ดีเงินในกระเป๋าเราลดลงเงินในบัญชีของเจ้าของสินค้านั้นเพิ่มขึ้นอยู่ดีจริงไหมครับงั้นแนวคิดของการซื้อสินค้าเนี่ยซื้อยังไงก็จนนะครับยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งจนนะครับแต่ธุรกิจแบบเครือข่ายนะครับโครงสร้างธุรกิจเนี่ยจะเป็นลักษณะของซื้อแล้วรวยนะคือการเปลี่ยนที่ซื้อครับจากเคยมีค่าโฆษณาค้าส่งค้าปลีกเราตัดตรงนี้ทิ้งแล้วเราก็เอาค่าการตลาดตรงนี้ครับมาจ่ายให้กับ เราและเครือข่ายของเราที่เป็นผู้บริโภคเรียกง่ายๆว่าเป็นธุรกิจแบบ prosumer ก็คือเขาเรียกว่า producer บวกกับ customer ใช่ไหมครับเป็น prosumer เราเป็นผู้ซื้อกึ่งผู้ขาย ใช้ดีด้วยแล้วก็มีการบอกต่อได้เงินนะครับผมเองก็เคยก็เคยใช้ดีบอกต่อมาเยอะนะครับเมื่อก่อนผมเป็นสิว เนี่ยดูหน้าตาดีๆแบบนี้เมื่อก่อนเป็นสิวเยอะมากอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปหาหมอเสร็จพอหมอรักษาเสร็จปุ๊บอุ๊ยสิวหายเพื่อนเห็นเพื่อนอยากหายบ้างไหมฮะ ยากแล้วเขาไม่รู้ร้านหมออยู่ไหนผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ พาเพื่อนไปเสร็จเพื่อนซื้อสินค้าเนี่ยเพื่อนไปต่อหมอจริงไหมเราพาเพื่อนไปเราได้อะไรไหมครับ ไม่เคยได้เลยผมพาไปตั้งหลายคนไม่เคยได้อะไรนั่นเองนะครับแต่พอเรามาเปลี่ยนที่ซื้อมาซื้อสินค้าในธุรกิจแบบเครือข่ายนี้นะครับแล้วหน้าตาเราดูดีขึ้นนะแต่อย่าดูจะดีกว่าใช่ไหม นะครับพอเพื่อนทักเราก็แนะนำให้เขามาซื้อแต่เขาต้องซื้อผ่านเราใช่ไหมครับตรงนี้นี่เองนะครับก็กลายเป็นโครงสร้างธุรกิจแบบเครือข่าย ส่วนที่เคยเป็นของพ่อค้าคนกลางกลับมาเป็นของผู้บริโภคนะครับ นี่คือที่มาของรายได้ในธุรกิจนี้นะครับซึ่งเราก็จำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับในบริษัท aimstar Network เองเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดตอนนี้ก็เกือบเกือบร้อยรายการแล้วแหละนะ